สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ ตามต่อกันนะลูกนะ อันนี้นะคะสิวน้องไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะ แต่ว่าพี่กุ้งอยากให้เห็นนะคะว่าสิวของสาวที่นะคะวัยกำลังทำงานนะคะ แต่งหน้าทาแป้งนะคะ กลุ่มนี้ค่ะลูกจะชอบเป็นสิวอุดตันนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะคำว่าเยอะในที่นี้ไม่ได้ว่าเป็นสิวเยอะนะลูกคือเป็นโดยทั่วทุกคือแทบจะทุกคนนะคะ สิวแบบนี้พี่กุ้งแนะนำให้เคลียร์สักเดือนละ1ครั้งนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นเยอะนะลูก นี่ลูกมันจะประมาณนี้อยู่ในผิวของเรานะคะ ถ้าแบบนี้นะลูกนะ เวลามาทำการกดนะคะ พี่กุ้งกล้าการันตีเลยว่าหลังกดกลับไปนะคะ ผิวแบบนี้นะลูกนะ สิวแบบนี้นะ ไม่อักเสบนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยนะคะ เลยทีเดียว แต่จะเป็นรอยเข็มสะกิดนะคะ ได้สัก3วันได้นะคะ แล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะลูกนะ เห็นไหม มันเป็นหัวอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่หลุดนะลูก รอให้หลุดเองนานมาก ถ้าไม่นานมากๆก็กลายเป็นอักเสบก่อน พออักเสบปุ๊บก็จะทิ้งรอยดำ เจ็บไหมลูก <laughs> เจ็บนานๆมากดทีมันจะเจ็บนิดหนึ่งนะลูกนะ ทนนิดนึง ข้างนี้จะหมดแล้วลูก เจ็บตรงเม็ดอักเสบข้างหูและข้างจมูกเลยใช่ไหม ปี๊ดเลย เนี่ยนิดนึงนะลูกนะ เนี่ยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตามฝั่งนู้นนะคะ ดีค่ะ เรามาตามต่อฝั่งนี้กันนะลูกนะ นี่แหละเม็ดที่เจ็บก็คือข้างปีกจมูกนี่แหละ เนี่ย พวกนี้ก็ต้องเอาออกนะลูก เม็ดนี้หัวเขาใหญ่นิดนึงนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เห็นไหมแกะเอง แต่ถ้าพี่กุ้งแกะให้นะคะ ออกปุ๊บ หายปั๊บ เนี่ยออกปุ๊บ หายปั๊บเลยลูกนะคะ ส่วนการขึ้นใหม่อยู่ที่ใครคะ อยู่ที่การดูแลของลูกค้านะคะร่วมด้วยนะคะ ถ้าไม่รู้จะดูแลผิวยังไงนะคะ ให้ลูกศิษย์พี่กุ้งช่วยดูแลให้นะคะ อันนี้หมดแล้วเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืมคืออะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชตัวนี้นะคะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ ลดความมันของผิวได้อย่างดีมากๆ กระชับรูขุมขนด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยละลายหัวสิวค่ะ ตัวละลายหัวสิวจะทำให้พวกหัวสิวอุดตันนะคะ หัวปิดนะคะ กดง่ายนะคะ แล้วก็มาร์กลดแดงผิวด้วยอะโลเวล่าเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว ปรับผิวของเราให้เรียบเนียนได้ไวนะคะ แล้วก็มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวกระปุกนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวทำให้ผิวหลังจากการกดสิวแข็งแรงนะคะ และก็ที่สำคัญพอกก่อนมากดจะดีมากๆนะคะ เวลาหลังกดจะทำให้ผิวของเราลดการทิ้งรอยนะคะ และการอักเสบได้มากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ